เทวี อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ
พรุ่งนี้รวย
สถานที่นี้คือสถานที่ที่มีการ ประชุมพระเพลิงศพ ของพระแม่จามเทวี โดยราชบุตรของท่านคือเจ้ามหันตยศและอนันตยศเป็นผู้สร้างไว้นะครับ สืบต่อมาได้มีการ สร้างบูรณะสถานที่ตรงนี้เป็นทรงเจดีย์ ครอบ บริเวณ ประชุมเพลิง ของพระแม่จามเทวี ไว้ และมีการดูแลบูรณะสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เรียกว่าสุวรรณเจดีย์จังโกดหรือว่ากูกุดนะครับ สร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่ 13 นะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่วัดจามเทวีที่มีความสำคัญอีก สถานที่หนึ่ง ของเมืองหริ ปุญชัยนะครับ หรือเมืองลำพูนในปัจจุบัน และสถานที่ตรงนี้ ยังเป็นสถานที่ ประชุมเพลิงขององค์ท่านครูบาเจ้า ศรีวิชัยนะครับ เป็นที่บรรจุ อัฐิธาตุ ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ และในสถานที่นี้ก็จะมี พิพิธภัณฑ์ เรื่องราวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ ของคณาจารย์ สายครูบาศรีวิชัยเจ้าให้ได้ศึกษา เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับนี่คืออัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย ผู้ได้ชื่อว่านักบุญแห่งล้านนานะครับ และตอนนี้คือกู่ที่บรรจุอัฐิ ของครูบาเจ้าศรีวิชัย สถานที่นี้ กับสถานที่ประชุมเพลิงของพระแม่จามเทวีอยู่ในอารามสถานที่เดียวกันนะครับ มีความ อัตลักษณ์ ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่เป็นอนุสรณ์สถาน ให้กับครูบาอาจารย์เจ้า มาตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ